สวัสดีจ้ะอยู่กับผมแม็กนะครับ แล้ววันนี้นิตยสารมอเตอร์ไซค์ครับ อยู่กันที่งานเปิดตัวรถรุ่นใหม่จากแบรนด์ EM นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ไทยเลยนะ จากการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ ต้องย้อนกลับไปภายในปีที่แล้วนะครับ เปิดตัวครั้งแรกที่งาน Motor Expo นะครับ มาถึงวันนี้เขามีรถเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารุ่น QAREZ ครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้ไปดูพร้อมกันครับ
ก่อนที่จะไปรู้จักกับเจ้ารถรุ่นใหม่จากแบรนด์ EM ครับเรามารู้จักกับแบรนด์ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ปัจจุบันครับแบรนด์ EM ถือว่าเป็นเบอร์ 3 ของตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับที่มียอดเติบโตประมาณ 6-8 เท่าจากปีก่อนครับและคาดว่าในปีนี้นะครับสำหรับเจ้าแบรนด์ EM จะเติบโตขึ้นอีกเป็นเท่าตัวครับโดยในครั้งนี้นะครับสำหรับ EM Bike ก็ได้เปิดตัวครับสำหรับเจ้า EM QAREZ ครับโดยรถรุ่นนี้นะครับผ่านการดีไซน์ด้วยแนวคิด Cute and Cool ครับจัดว่าเป็น Urban Fashion Scooter ที่กำลังนิยมในหมู่นักขับขี่ในปัจจุบันครับผม ในส่วนของสเปคของเจ้า EM QAREZ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับขุมกำลังมอเตอร์ขนาด 2,000 วัตต์ครับ และรถคันนี้นะครับใช้แบตเตอรี่แบบ Lithium-ion ครับ ขนาด 72 โวลต์ 24 mAh ครับ ในเรื่องของการขับขี่ตามสเปคเบื้องต้นนะครับ เขาแจ้งว่าสามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยมีระยะทางในการขับขี่ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ จะอยู่ที่ 50-70 กิโลเมตรครับ โดยเจ้า QAREZ นะครับด้วยดีไซน์ครับที่อย่างที่บอกว่ามีความ cute and cool นะครับเหมาะให้สำหรับคนเมืองที่ชื่นชอบความประหยัดนะครับ และก็พร้อมให้ EM QAREZ เนี่ยเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของราคาจัดจำหน่ายนะครับ เปิดราคามาค่อนข้างน่าสนใจครับ อยู่ที่ 38,340 บาทครับ แน่นอนว่าราคาตรงนี้ครับจากราคาปกตินะครับอยู่ที่ 57,600 บาท และก็ได้ส่วนลดอีก 18,000 บาท จากโครงการสนับสนุนของภาครัฐ EV 3.0 ครับผม แน่นอนว่าด้วยการเปิดราคามาที่ 38,340 บาทเนี่ยมาพร้อมรับประกันการขายอย่างครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันมอเตอร์นานถึง 5 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร รับประกัน controller และแบตเตอรี่ 3 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรครับและยังรับประกันระบบไฟฟ้า 1 ปี 5,000 กิโลเมตรอีกด้วยครับโดยศูนย์บริการของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า EM นะครับ ปัจจุบันครับมากกว่า 40 แห่งทั่วประเทศครับ มีอะไหล่สำรองทุกชิ้นพร้อมช่าง service ให้บริการและคำปรึกษาอย่างแน่นอนครับ หากใครสนใจก็ลองไปดูที่ศูนย์จำหน่ายใกล้บ้านคุณได้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของเจ้า QAREZ ที่ผมพามาดูวันนี้ต้องบอกเลยว่าในครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะจัดเต็มพาไปขับขี่ในรุ่นนี้อย่างแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือไม่ชอบมีความรู้สึกยังไงนั้นคอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยครับติดตามได้ในทุกช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ครับสำหรับวันนี้ผมแม็กลาไปก่อนครับ